คนชอบหมีคนชอบหมีคนชอบหมีคนคนชอบหมี
สวัสดีครับผม bghxst นะครับแล้วตอนนี้เราอยู่ในรายการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในเกมเหลี่ยมๆนะครับซึ่งผมจะอยู่ในเกม True Piece นะครับสำหรับวันนี้แล้วผมจะเล่นเป็นวันๆไปนะครับแล้วก็เล่นจนเลเวลตันนะครับจะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยครับ
พอเข้าเกมมาถึงผมก็ได้ทำการสุ่ม perk ไปแบบมั่วๆ หลังจากสุ่ม perk เสร็จผมก็เข้าสู่ทะเลเพื่อไปฝึกฝนตัวเองให้เป็นนักดาบอันดับหนึ่งแต่ก่อนหน้านั้นผมต้องรอลูกน้องของผมที่เข้าตามมาเพื่อฝึกฝนไปกับผมด้วย
พอเพื่อนผมเข้ามาแล้วมันก็ถึงเวลาของการฝึกฝน แต่ก่อนหน้านั้น มันคือเวลาของการเสียตังค์นั่นเอง พอผมเสียตังค์เสร็จเรียบร้อยแล้วผมก็เริ่มต้นการเดินทาง แต่ไปเจอคนแก่ที่ยกของไม่ไหวผมเลยอาสาช่วยเขายกของไปส่งแล้วก็เจอแก๊งโจรภูเขาผมเลยตบแม่งเรียงตัวจนเวลสี่สิบสี่หลังจากผมตบพวกโจรภูเขาเสร็จผมก็ไปเรียนวิธีการเดินชมจันทร์จากซันจิ โดยการกระโดด ยี่สิบ ครั้งแล้วไปตบ bandit อีกสิบตัวเพื่อได้ skill เดินชมจันทร์มานั่นเอง หลังจากนั้นผมก็ไปรับ quest รายวันเพื่อไปจัดการซอมบี้ skeleton แล้วก็บอส skeleton แล้วผมก็ทำการฟาร์มจนเลเวลห้าสิบสี่แล้วเดินทางขึ้นไปทางเหนือเพื่อไปฟาร์มต่อที่เกาะเลเวลห้าสิบ พอมาถึงเกาะผมก็ได้ทำการฟาร์มจนเลเวลเจ็ดสิบแล้วไปรับ quest ทำฮาคิเกาะกับเลลี่แล้วผมก็ทำ quest จนเสร็จแล้วก็พบว่าสีฮาคิผมแม่งโคตรจะเท่เลย แล้วผมก็ฟาร์มต่อจนเวลหนึ่งร้อยแล้วก็พบว่าพื้นที่ดิสผมแม่งเต็ม
พ่อหนังโป๊